อีกรอบฮะ มีกระตุกไหม โดนไปหนึ่งตัวแล้วเห็นละสองสามสี่เต็มเลยท่านผู้ชมยกไม่ไหวอุ้ยท่านผู้ชมดูเอาทำไงดีเลย ทำไงดียกไม่ไหวโอ้ยแต่แต่แต่หลุดลงไปอีกแล้วหลุดออกไปอีกแล้วท่านผู้ชม สวยแล้วมาทุกทีไม่ได้ปลา โอ้ ชมผลงาน อ่าเรามาทีหลังก็ได้ปลาไปเยอะแล้วอ่ะเรามาดูต่อ กระตุกอยู่ อ่าโอ้ เต็มเลยท่านผู้ชม เต็มเลยเต็มเลยโอ้สุดยอดสุดยอดโอ้ยโอ้ยลวกไปอีกแล้วเอาปล่อยไปก็มีนะท่านผู้ชมเวลาได้เยอะเอา นี่อุ้ย โอ้ ปลานิลครับ เห็นนายพรานบอกเอาปลานิลดีกว่าไปทางโน้นละ อีกรอบฮะ มีกระตุกไหม โดนไปหนึ่งตัวแล้วเห็นละสองสามสี่เต็มเลยท่านผู้ชมยกไม่ไหวอุ้ยท่านผู้ชมดูเอาทำไงดีเลย ทำไงดียกไม่ไหวโอ้ยแต่แต่แต่หลุดลงไปอีกแล้วหลุดออกไปอีกแล้วท่านผู้ชมโอ้โห มาดูเลยครับดูเลยทำยังไงดีทำยังไงดีอ่ะยกขึ้นมายกขึ้นมาโอ้ยโอ้ยหลุดเอาเจ็บโอ้
เอามันปะปล่อยมัน
โอ้ เออเออจับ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 ยังอยู่ยังอยู่จับไว้จับไว้ก่อน
โอ้
โอ้ตาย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  ไปไปไปเอาไปเอากระชังมาไป ไปเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแหคุ้มไว้ก่อนแหคุ้มไว้แหคุ้มไว้เออแหคุ้มไว้
เฮ้ย
เอาแหคุ้มไว้
ถ้าจะเอาปลานิลเท่านั้น
อืมปลาอะไรก็ปลา ปลาอะไรก็ปลาครับท่านผู้ชม จะดูให้เต็มเต็มมาท่านผู้ชม ยกแทบไม่ไหว โอ้ยกิโลนึงเลยมั้งครั้งเดียวเนี่ย อือ โอ้มันเยอะเกิน ท่านผู้ชมที่หิ้วมานั่นก็หลังงอแล้วอ่ะหิ้วมาอยู่ในแหเนี่ย
โอ้ไม่ไหวป่ะ กลับบ้านก่อน
อ๋อเอายกไปอย่างนี้เลยเออเอายกไปอย่างนี้เลยครับท่านผู้ชมอ่ะนั่นนำขึ้นรถแล้ว เออ เดี๋ยวจะทำไงอ่ะ เดี๋ยวมันหลุดอีกเออเออ ดู <laughs> ท่านผู้ชมอ่าดูผมไม่บรรยายนะท่านผู้ชม ผมไม่บรรยายแล้ว เพราะว่า เฉพาะครั้งนี้น่าจะเป็นกิโลแล้วครั้งเดียวเนี่ยท่านผู้ชม ดูนะดูความสวยงามโอ้โห ครั้งเดียวเลยต้องยอมกลับบ้านนะท่านผู้ชมไม่มีที่จะใส่ ต้องยอมกลับบ้านครับ ต้องยอมกลับบ้านนะฮะ อ่าเปลี่ยนเพราะตอนนั้นมันไม่ได้เอาออกต้องเอาตัวนั้นลงก่อน อย่างนี้มือประคองไป อย่างนี้มือประคองไปอ่าโอเคขอบใจมาก
ใส่ใส่ได้ปะ
เออไม่ได้ไม่ได้
ใหญ่
อย่างนี้เหรอเอาเราคอลงลองเกี่ยวลงไปมือประคองไป โอเค thank you เก็บภาพสวยๆเนี่ย ดูหน้า นายพรานคนเดิมแล้วหล่อขึ้นนะได้ปลาวันนี้ <laughs> เออ อ้าวไม่อยู่แล้วไปนู่นอีกแล้ว
จะถือจะถือ
เออโอเค ปลา ดูฮะความสวยงาม อีกรอบฮะ มีกระตุกไหม โดนไปหนึ่งตัวแล้วเห็นละสองสามสี่เต็มเลยท่านผู้ชมยกไม่ไหวอุ้ยท่านผู้ชมดูเอาทำไงดีเนี่ย ทำไงดียกไม่ไหวโอ้ยแต่แต่แต่หลุดลงไปอีกแล้วหลุดออกไปอีกแล้วท่านผู้ชมโอ้โห มาดูเลยครับดูเลยทำยังไงดีทำยังไงดีอ่ะยกขึ้นมายกขึ้นมาโอ้ยโอ้ยหลุดเอาเจ็บโอ้
เอามันปะปล่อยมัน
โอ้เออเออจับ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 ยังอยู่ยังอยู่จับไว้จับไว้ก่อน โอ้ตาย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  ไปไปไปเอาไปเอากระชังมาไป ไปเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแหคุ้มไว้ก่อนแหคุ้มไว้ แหคุ้มไว้เออแหคุ้มไว้
เฮ้ย
เอาแหคุ้มไว้
เขาจะเอาปลานิลเท่าไหร่
อืมปลาเลยครับปลาไปนู่นอีกแล้ว
ถือจะถือ
เออโอเค ปลา ดูฮะความสวยงาม